สมัยเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยนะครับอาจารย์ปรีดีเห็นความสำคัญของ มุสลิมภาคใต้และท่านก็ตกลงเลยนะครับอนุญาตให้ภาคใต้สามสี่จังหวัดเนี่ยปกครองตัวเองตกลงกับหะยีสุหลงที่นราธิวาสเลยตกลงเลยว่าภาคใต้นั้นภาคนั้นเป็นมลายูอยู่ในราชอาณาจักรสยามแต่ว่าคนชนภาคนั้นมีเป็นตัวตัวเองหยุดการหยุดงานก็หยุดวันศุกร์ตามแบบอของของของอิสลาม แล้วก็เรียนภาษายาวีด้วยได้ และกฎหมายครอบครัวให้ใช้กฎหมายอิสลาม เป็น คนพอใจมาก เป็นเรื่องนี้ทหารไม่เข้าใจ อาจารย์ปรีดีออกไปแล้วเนี่ยก็ทหารก็ยึดครองอยู่ทั้งที่เป็นเวลานี้ทหารก็ยึดครองสามสี่จังหวัดภาคใต้ แต่ทหารก็ไม่เข้าใจครับไปไปอยู่อยู่ที่นั่นกัน เรียกเขาไอ้แขกบ้างอะไรบ้าง เป็นที่น่าน่าเศร้าเสียใจมาก
แล้วก็ซึ่งก็ปรากฏว่าทางลุงแช่มเนี่ยขณะตอนที่ไปเรียนเนี่ยได้พบกับ ทางครอบครัวศรีจรูญอยู่ท่านหนึ่งคือคุณบรรจงศรีจรูญนะฮะก็สองท่านนี้ก็ถือว่าเป็นมุสลิมผู้ริเริ่มก่อการเลยนะครับและบรรจงศรีจรูญเนี่ยได้ไปพบกับประยูร ภมรมนตรีที่กรุงปารีสโดยบังเอิญนะฮะที่สถานทูต แล้วก็เมื่อประยูร ภมรมนตรีทราบว่าครอบครัวศรีจรูญเนี่ยเป็นครอบครัว ที่ขายอาวุธปืนนะฮะตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าจึงทาบทามมาร่วม นะฮะในปฏิบัติการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะฮะแล้วก็ลุงแช่มกับบรรจงศรีจรูญกับครอบครัวศรีจรูญเนี่ยก็มีความสนิทสนมกันทำให้หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ย แช่มพรหมยงค์เนี่ย นะฮะก็ถือว่าเป็นคนสนิทของอาจารย์ปรีดีเลยนะฮะมีความคุ้นเคยไม่ได้คำว่าพรหมยงค์เนี่ยก็ ตั้งได้คล้องจองกับคำว่าพนมยงค์และปรากฏว่าแช่มพรหมยงค์เนี่ยบทบาทที่สำคัญก็คือในช่วงปลายสงครามมหาเอเชียบูรพาเนี่ยนะฮะอาจารย์ปรีดีเนี่ยได้ผลักดันแล้วก็แต่งตั้งแต่งคณะคณะราษฎรเนี่ยได้เลือกเฟ้นท่านแหละนะครับให้ขึ้นดำรงตำแหน่งจุฬาราชมนตรีนะครับคนแรกนะครับของประเทศไทยที่มาจากนิกายซุนนีนะซึ่งอย่างเดิมเนี่ยตำแหน่งจุฬาราชมนตรีเนี่ยจะดำรงตำแหน่งโดยของสายเชียร์แล้วก็ลุงแช่มเนี่ยถือว่าเป็นคนแรกเลยนะฮะก็คือตอนนั้นท่านดำรงตำแหน่งประมาณช่วงปลายสงครามมหาเอเชียบูรพานะครับประมาณ สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด แต่เมื่อถัดมาเพียงสองปีเศษเนี่ยนะฮะเมื่ออาจารย์ปรีดีพนมยงค์เนี่ยถูกรัฐประหารแปดพฤศจิกายนปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เนี่ยท่านก็พลอยฟ้าพลอยฝนด้วยนะครับก็ถูก พูดง่ายๆก็ติดตามอาจารย์ปรีดีไปที่สิงคโปร์นะฮะแล้วก็กว่าจะได้กลับมากรุงเทพก็อีกหลายปีถัดมานะฮะก็เท่ากับว่าท่านหมดบทบาทไปพร้อมๆกับปรีดีพนมยงค์นะครับแล้วก็แม้แต่บั้นปลายชีวิตเนี่ย ท่านได้ไปเยี่ยมเยียนอาจารย์ปรีดีที่กรุงปารีสด้วยนะฮะก็คืออันนี้เป็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยที่จังหวัดปัตตานีนะฮะอันนี้ก็คือได้ความอนุเคราะห์จากอาจารย์สรัญยูเทพสงเคราะห์นะฮะส่งรูปมาให้นะฮะก็ถือว่าเป็นเชิงสัญลักษณ์ ของเอ่ อนุสาวรีย์นะฮะที่ว่าอยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งซึ่งคณะราษฎรเนี่ยตอนนั้นหนึ่งในเหตุผลที่คณะราษฎรแต่งตั้งแช่มพรหมยงค์เป็นจุฬาราชมนตรีเนี่ยก็เพื่อที่จะแก้ปัญหาเรื่องของความขัดแย้งของทางสามหรือสี่ตอนนั้นเนี่ยก็คืออาจจะเป็นสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าอย่างที่ทราบก็คือ ปรีดี พนมยงค์ หมดสิ้นอำนาจนะครับ ไปเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบซะก่อนแช่มพรหมยงค์ก็เลยโดนผลพวงนะฮะของครั้งนั้นไปด้วยนะฮะเลยต้องลี้ภัยไปพร้อมกับอาจารย์ปรีดี ก็คือเป็นเกร็ดสั้นๆของแช่มพรหมยงค์ที่ผมคิดว่าเห็นความสำคัญของท่านว่าควรจะนำมาบรรจุลงในปฏิทินนะฮะและที่เลือกเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็คือเป็นเดือนเกิดของท่าน